สวัสดีครับ เอาอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนมานี่มานี่กลับมาดูนี่ก่อน กลับมาดูของดีก่อนครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ iPhone นะครับ ทุกรุ่นเลยครับ ที่กำลังมีปัญหานะครับ แบตบวมแบตเสื่อมนะครับ นี่เลยครับ ผมขอเสนอนะครับ แบตคุณภาพดีนะครับ แบต Power Up นะครับ แบตแท้มอกนะครับ เพิ่มกำลังไฟมาพิเศษนะครับ แก้ปัญหาแบตเสื่อมได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test มาสาธิตมิลลิแอมให้ดูนะครับ อันนี้ผมขอ test เป็น iPhone 6s Plus นะครับ iPhone 6s Plus มิลลิแอม standard อยู่ที่ 2,750 มิลลิแอมนะครับ แต่แบต Power Up ของเราทำมาพิเศษ ให้มีมิลลิแอมมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อรองรับการใช้งานที่ยาวนานนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ เราใช้เครื่อง test เลยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ จาก standard นะครับ เพิ่มมาเป็น 3,500 มิลลิแอมนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ คือมองหาแบตดีๆ คุณภาพดีๆ สักก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อใช้งานเพื่อต่ออายุให้กับเครื่องของท่านนะครับ แนะนำเลยครับแบต Power Up นะครับหากใดสนใจนี้ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ สั่งมาทางเพจเราได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อนะครับ ก็จะมีแผ่นกาวนะครับ1ชุดนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีชุดไขควงนะครับ ให้เอาไปเปลี่ยนกันแบบชิวๆง่ายๆ กันที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ แบตของเรานะครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปเช็คแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตรวจสุขภาพแบตนะครับ นี่นะครับ ความจุสูงสุด 100%นะครับท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านได้แบตที่ดีมีคุณภาพแน่นอน และแถมได้กำลังไฟที่เยอะมากกว่าเดิมในราคาที่แสนจะถูกนะครับ และสามารถเปลี่ยนเองได้ด้วยเพราะว่าเราจะแถมไขควง1ชุดไปให้เปลี่ยนกันเองที่บ้านเลยนะครับหากท่านใดสนใจแนะนำรีบโทรมาเดี๋ยวนี้นะครับ ระวังของหมดนะครับ